ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะสาธิตวิธีการสร้างกำแพงเมืองเชียงใหม่นะครับว่าทำอย่างไร น้องๆคงได้ชมใน วีดีทัศน์ กำแพงเมืองเชียงใหม่แล้วใช่ไหมครับว่าเขามีวิธีการสร้างยังไงโดยเป็นแอนิเมชันแต่ตอนนี้นะครับจะแสดงวิธีขั้นตอนช้าๆ เพราะว่าหลังจากนี้น้องๆจะได้ทำกิจกรรมก็คือว่าน้องๆจะได้สร้างกำแพงนะครับของตัวเองโดยใช้หลักการที่อธิบายนะครับคราวนี้จะอธิบายเหมือนในวีดีทัศน์แต่ว่าจะช้าๆแล้วก็ให้น้องๆรู้ว่าเวลาไปทำจริงทำยังไงนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คือว่าขั้นแรกนะครับเราก็จะมีเสา ใช่ไหมครับเสาที่ตั้งตรง ที่เราดูในวีดีทัศน์นะครับก็จะมีเสาแล้วเราจำได้ใช่ไหมครับว่าจะมีพระอาทิตย์นะครับอ้อมใช่ไหมครับโดยเดือนที่เราสร้างกำแพงเมืองเชียงใหม่จะอยู่นะครับพระอาทิตย์จะอยู่ด้านด้านล่างนะครับแถวๆประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาถึงกุมภานะครับคราวนี้เวลามี มีเสานะครับเวลามีเสานะครับพระอาทิตย์นะครับก็จะส่องแสงออกมานะครับ อ้อมมาเห็นเงาไหมครับ อ่าลองดูปลายปากกานะครับจะมองเป็นเงานะครับเงาตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนไปเมื่อพระอาทิตย์เคลื่อนผ่านมานะครับเอาว่า คร่าวๆนะครับก็คืออ่า นะครับเราจะเห็นเงานะครับเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ นะครับ เป็นโค้งอย่างนี้ นะครับโดยถ้าลากตรงกลางมันก็จะสมมาตรกันนะครับถ้าตอนเที่ยงวันเงาจะสั้นที่สุดนะครับคืออยู่ใกล้กับอ่านะครับเสามากที่สุดเลย เอาละคราวนี้ทำยังไงต่อนะครับ ถ้าเรามีเสาปุ๊บนะครับเรามีโค้งนี้นะครับเรามีโค้งนี้นะครับซึ่งได้มาจากการส่องเงานะครับ อของเงาจากพระอาทิตย์นะครับส่องมายังเสานะครับแล้วขีดตรงปลายเสา เรานะครับก็จะเอาเชือกนะครับเอาเชือกมานะครับ มามาขึงนะครับเชือกนี้ก็เอาขึงไปยาวเท่าไหร่ก็ว่ามานะครับสมมุติว่า ขึงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าลืมไปนะครับ นะครับเราก็ใช้ระยะทางที่เท่ากันนะครับขึงเชือกให้เท่ากัน นะครับ เวลาทำจริงเขาก็ทำอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ มาหมุนข้างนี้บ้างนะครับเราจะเห็นว่ามันก็จะมาถึงตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ นะครับเราก็ลากอีกเส้นหนึ่งมาตรงนี้ ตอนนี้เส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากันไหมครับ เท่ากันใช่ไหมครับยาวเท่ากันเลยนะครับเอาละพอยาวเท่ากันปุ๊บนะครับเราใช้ระยะทางอันเดิมนี่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ดึงมาตรงนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็ดึงมาทางนี้นะครับต้องใช้สองคนช่วยกันนะครับพอขึงมาปุ๊บปลายมันจะมาชนกันพอดีที่จุดจุดหนึ่งใช่ไหมฮะ เราก็จะได้ เส้นอย่างนี้ ได้จุดตรงนี้ ตอนนี้นะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ แต่ละด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้เราเรียกว่าอะไรครับ อ่าคงจะจำได้สี่สี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือสี่เหลี่ยม นะครับขนมเปียกปูนนะครับซึ่งความยาวทุกด้านยาวเท่ากันนะครับถ้าเราลากเส้นเชื่อมนะครับตรงนี้นะครับ ลากเส้นทแยงมุมนะครับ เราจะพบว่ามันตัดกันเป็นมุมอะไรครับ มุมฉากใช่ไหมครับ จะได้ฉากพอดีเลยนะครับ โอเค เอาละคราวนี้นะครับพอเวลามันตัดกันปุ๊บนะครับ เราก็จะรู้ว่าเส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ เท่ากัน เส้นนี้กับเส้นนี้ก็เท่ากันนะครับ ความยาวของตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ยาวเท่ากัน อาจารย์ลากนี้เลยก็ได้นะ จะได้ไม่งงนะ ส่วนความยาวของเส้นนี้นะครับ ก็เท่ากับเส้นนี้นะครับ แล้วนะครับ ทิศตอนนี้นะครับ เราจะพบว่านะครับ ทิศที่มันหันไปข้างบนนะครับ มันจะไปทิศเหนือเลยนะครับ ข้างบน ส่วนข้างล่างก็จะมาทิศใต้นะครับ ส่วนทางขวาก็จะเป็นทิศตะวันออก ทางนี้ก็เป็นทิศตะวันตก ตอนนี้เราก็ได้ทิศแล้วนะครับ เพราะงั้นการสร้างเราสามารถได้ทิศเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ทำยังไงให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่า เราก็เห็นว่าด้านนี้มันยาวกว่าด้านนี้ อาจารย์นะครับก็เอาเชือกมาวัดเหมือนกันนะครับ ถ้าพื้นที่จริงก็จะยาวมากนะครับ แต่ถ้าเราถ้าเราทำในกระดาษมันก็จะสั้น วัดจากจุดตรงกลางนะครับ ไปจนถึงหัวนะครับ ยาวเท่าไหร่จับไว้นะครับ แล้วเราก็มาวัดข้างนี้นะครับ มันก็มาถึงตรงนี้ เราก็ได้จุดนะครับ ข้างนี้เราก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็ได้จุดตรงนี้นะครับ พอได้จุดอย่างนี้ปุ๊บนะครับ พวกเราลากเส้นใหม่นะครับ ลากตรงนี้มาตรงนี้ ลากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ลากนี้มาตรงนี้ ลากนี้มาตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะขอลบหน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มากขึ้น อ่ะ เราลบออก ตอนนี้รูปก็เลยจะเหลือแค่นี้นะครับ อ่า นะครับ เป็นรูปนี้เนาะ เป็นรูปนี้นะครับ อ่ะ เส้นโค้งเราก็ไม่เอาละ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเรามีสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ แล้วก็ยาวทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยอ่ะ ขอวาดให้ใหม่นะครับ จะได้ไม่ลายตา นะครับ ลองดูง่ายๆ ตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ แล้วก็นี่มาตรงนี้ นี่มาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็รู้ว่าทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะครับ ทุกยาวทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะครับ อ่า แต่สำคัญก็คือตรงนี้เนาะ ตรงนี้ยาวเท่ากันนะครับ ตรงนี้ยาวเท่ากัน เอาล่ะ พอเรานะครับ เมื่อกี้เราได้จุดนี้แล้ว จุดนี้เราก็ได้แล้ว จุดนี้ก็ได้แล้ว จุดนี้ก็ได้แล้วนะครับ อาจารย์อยากจะหาจุดนี้ทำยังไงครับ ก็ไม่ยากนะครับ อาจารย์ก็เอาเชือกมาขึงต่อนะครับ อาจารย์ก็มองว่าตรงนี้เส้นทแยงมุมใช่ไหมครับ อาจารย์ขึงตรงนี้เลยเนาะ แล้วอาจารย์นะครับก็มาขึงจากตรงนี้นะครับ ก็ได้ประมาณประมาณแถวตรงนี้เนาะนะครับ มันอาจจะได้หลายจุดนะครับ แต่อาจารย์ก็มาขึงเชือกตรงนี้อีกเส้นหนึ่งใช้สองคนช่วยกันนะครับ แล้วก็มาขึงตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าเชือกเส้นเมื่อกี้นะครับ กับเส้นนี้มันจะมาบรรจบพบกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ เห็นนะครับ หลังจากนั้นพอได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ลากตรงนี้มา เราก็ได้หัวมุมฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ไม่ยากทำเหมือนกันนะครับก็เอาเชือกเส้นนี้นะครับมาดึงข้างนี้ เชือกเส้นนี้มาดึงข้างนี้นะแล้วมาบรรจบกันก็เจอที่อีกจุดจุดหนึ่งนะครับทำเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับมานี่เจออีกจุดหนึ่งตรงนี้มาตรงนี้นะครับเจอตรงนี้ได้อีกจุดหนึ่งพอเราลากตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมได้เป็นแนวเป็นเส้นตรงพอดีเลย นะครับ ตอนนี้เราได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วใช่ไหมครับเนาะรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเลยนะครับ วางในทิศที่สวยงามนะครับก็คือมี กี่ทิศครับมี อ่ามี แปดทิศนะครับทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับอันนี้ก็ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อ่าอันนี้ก็ ตะวันออกเฉียง ที่ตะวันออกเฉียงใต้นะครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ทิศตะวัน ตะวันตก เฉียงเหนืออันนี้ก็ทิศตะวันตกเฉียง ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ นะครับโอเค ถ้าเป็นเมืองเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแจ่งก็คือหัวมุมเมืองนะครับทั้งสี่อันนี้ก็เป็นประตูหลักนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นประตูช้างเผือกนะครับข้างนี้เป็นประตูท่าแพนะครับเอาล่ะคราวนี้พอเราได้รูปนี้นะครับก็ไม่ยากละ นะครับเราก็สามารถขยายสี่เหลี่ยมรูปนี้ครับให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่ากำแพงเมืองเชียงใหม่จริงๆแล้วมันใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับวิธีการทำนะครับเราก็ทำ ต่อเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า เอาแบบ ง่ายๆเลยนะครับก็คือลองดูนะครับตรงนี้มาถึงนี่ใช่ไหมครับเราสามารถวัดระยะได้ใช่ไหมครับวัดระยะได้ยาวเท่าไหร่ได้ระยะแล้วนะครับเอาไปขึงข้างบนเลยครับขึงข้างบนได้ประมาณแถวนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็เราก็ขึงอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับยาวเท่ากับเท่านี้แล้วขึงมาข้างบนสองเส้นนี้นะครับ มาเจอกันที่ไหนมาร์กตรงนั้นไว้แล้วเราก็จะรู้ว่าเส้นนี้นะครับจะยาวเท่ากับเส้นนี้พอดีเพราะว่าเมื่อกี้เราวัดแล้วใช่ไหมครับโอเคทำเช่นเดียวกันนะครับมาข้างนี้ปุ๊บเราก็ได้จุดนี้ นะครับเราลากเส้นนี้เชื่อมนะครับอ่าลากเส้นเชื่อมนิดนึง นะครับ เราก็จะได้ละ ได้สี่เหลี่ยมเหมือนอันนี้นะครับอีกรูปหนึ่งถ้าทำต่อนะครับเราก็จะได้สี่เหลี่ยมตรงนี้อีกนะครับเราก็จะได้ตรงนี้ แล้วก็ได้ตรงนี้ นะครับ นะครับเขียนเอานี้ออกไม่ให้ลายตาเนาะ โอเคนะครับ เอาละพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับเราจะทำต่อก็ได้ก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ทำเหมือนเดิม คราวนี้แนวคิดก็คือว่าถ้ากำแพงเมืองเชียงใหม่จะใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ให้เราทำแบบนี้นะครับให้ขยายใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถเช็คความถูกต้องนะครับด้วยพระอาทิตย์ได้นะครับดูเงาว่ามันไปในแนวเดียวกันไหมนะครับเวลาเราตั้งเสา ก็หลักการก็มีแค่นี้นะครับก็คงไม่ยากใช่ไหมครับคราว